สวัสดีงามๆ กันทุกคนนะคะพี่น้อง เป็นไง สบายดีกันบ่ สบายดีกันมีแฮงกันบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เป็นจะได เป็นจะไดแด่เนาะ สบายดีกันบ่ เดี๋ยวนี้ก็มาซักผ้าตากผ้านะคะพี่น้องจ๋า มาซักผ้าตากผ้านะคะ โอ้ นานแล้วเนาะ บ่ได้มาเบิ่งยายณีซักผ้าตากผ้าเนาะ <laughs> เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ทำงานบ้านคือเก่า ทำงานบ้านคือเก่านะจ้า สบายดีมีแฮงกันบ่พี่น้อง <laughs> เบิ่งยายณีซักผ้าตากผ้าเด้อ มาดูยายณีทำอะไรเนาะ มาเบิ่งยายณีซักผ้าตากผ้าเด้อค่ะพี่น้องจ๋า นะจ๊ะ สบายมีแรงกันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สบายมีแรงกันทุกคน แม่นบ่ คิดถึงทุกคนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเวลานั้นนี้นี่ก็ไปตามกันทุกคนนะคะ บ่ต้องห่วงเด้อ เดี๋ยวจะไปเขียนคอมเมนต์ตอบทุกคนนั่นล่ะ แต่ช้าหน่อยบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ต้องให้เวลากันหน่อยเด้อ บางเทื่อมันบ่ค่อยนั่น ขอบคุณงามๆ กันทุกคนนะคะ ขอบคุณงามๆ กันทุกคนที่เข้ามาแวะเวียนหากันเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าฝนก็จะตกสักหน่อยบางเทื่อนั่นน่ะ เออ ฟ้าฝน ฟ้าฝนนะคะ สวัสดีงามๆ ทุกคนนะจ๊ะ มื้อนี้ก็มาปั่นผ้าตากผ้านะคะพี่น้อง มันก็จะติดตั้งหลายบ่เป็นหยัง เป <laughs> เปยวนยวนเปนะคะ ฝนมันคือสิตกค่ะพี่น้อง แต่เฮาต้องรีบซักรีบตากเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันฝนสิมาเด้อ แต่ก็ต้องรีบซักรีบตากอะ เพราะว่าเอาหยังบ่ได้เนาะ ฤดูฝนเนาะพี่น้องเนาะ ฤดูฝนเอาอะไรแน่นอนไม่ได้นะคะ เราต้องเตรียมพร้อมนะคะ ซักมากซักน้อยเราก็ต้องฟ้าวซักก่อน มันตกยาวเลย 2-3 มื้อพุ้นเด้เนาะ ผ้าก็เต็มเด้อทีเนี่ย ตกหลายๆ ผ้าเต็มอะญะเลย บ่ไหวพี่น้อง ซักหลายบ่ไหว เมื่อย <laughs> เราก็ซักแบบเบาๆ นะคะ ซักแบบเบาๆ ซักแบบเบาๆ นะคะพี่น้องจ๋า ซักหลายบ่ไหว ซักแบบเบาๆ เบาๆ นะคะ หวานลมมาพัดพา พัดพา เป็นไง สบายดีมีแฮงกันบ่พี่น้องเอ้ย จะโอเคกันทุกคนเนาะ ช่วงนี้ฟ้าฝนก็ระมัดระวังกันเด้อพี่น้องเด้อ เมืองไทย ช่วงนี้เขาว่าโควิดก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้อง ต้องระวังเด้อ เขาว่าโควิดก็มีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ต้องระวังกันเด้อ เขาว่าโควิดก็ยังมีกันอยู่เด้อ สิบอกให้เด้อ โควิดก็ยังมีอยู่เด้อ เขาว่านะ ต้องระมัดระวังกันเด้อค่ะพี่น้อง โควิดยังมีอยู่นะคะ เขาว่านะคะ เดี๋ยวนี้ไปข้างนอกนี้นี่ก็ปิดจมูกอย่างเดียวแล้ว ย้านคือกัน ย้านคือกันเด้อ แม่นบ่ หนูก็ย้านโควิดเหมือนกันนะคะ อันตราย อันตรายค่ะโควิดพี่น้อง ป้องกันกันไว้เด้อ เพราะว่ามันมีมาอีกแล้วเด้เนี่ย เห็นเพื่อนๆ เขาเป็นกันอยู่เด้อพี่น้อง ระมัดระวังกันเด้อ ระมัดระวังกันบ้างนะคะ อากาศคือยังเฉดโอ้ครึ้มๆ อีกแล้ว ครึ้มๆ อีกแล้วจ้า นี่อยู่เชียงรายเด้อค่ะพี่น้อง อากาศดีมากค่ะ อากาศดีแท้ๆ อยู่เชียงรายเนี่ย จะเบิ่งคลิปเด้อ ยายนีไปที่ใดที่ใดเด้อ เบิ่งได้เด้อ ย้อนหลังให้ได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเวลานั้นยายนีจะไปตอบคอมเมนต์เด้อ ผู้ใดเขียนมาตอบคอมเมนต์หยัง ยายนีก็สิไปตอบคอมเมนต์คือเก่าเด้อพี่น้อง เราไม่ทิ้งกันนะคะ สู้ๆ ไปด้วยกันเนาะ สู้ๆ ไปนำกัน ต้องใช้เวลาหน่อย <laughs> แม่นบ่ บ่ว่าอิหยังก็ต้องใช้เวลาหน่อย แม่นบ่ โอ้ย ถ้าบ่มีแว่นตานี่เลิกคุยแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งหยังก็ยากเนาะ มันมีแว่นตาเนาะ แต่ก็แดดมีบ่น้อมื้อนี้ คุณแดด เรียกคุณแดด บ่มีก็ต้องตาก เพราะว่าเผื่อมันมาปุ๊บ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  เอาหยังแน่นอนบ่ได้เด้นี่ บทมันจะมา มันก็มาเด้ ฟ้าฝนเนี่ย แน่นอนไม่ได้เลยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีดผ้าอยู่ นี่ซักผ้า นี่รีดผ้า วันต่อไปก็ถูบ้าน แม่บ้าน ทำบ้านทำครัวเนาะพี่น้องเนาะ จะอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อะโมะอิเมะอิโมะไปเรื่อยๆ มีหยังก็ทำไปพอได้เพลินๆ เมื่อยก็พักเนาะพี่น้องเนาะ เหนื่อยแล้วก็นอนพักผ่อนนะคะ อย่าฝืน ฝืนบ่ได้มันเมื่อย ทำไปเรื่อยๆ ตามภาษาเฮานี่นะ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมุกมิกมิกไป มือๆ มันจะได้ไม่เหงานะคะ มีแนวทำมันก็เพลินเด้อค่ะพี่น้อง มีแนวเราทำเราก็เพลินนะคะ นั่นแน่ มีการลนด้วย ใส่เสื้อแขนยาวตอนหน้าร้อนพี่น้อง เพราะว่ามันในนี้ ผิวเฮามันยังไงไม่รู้ มันเจอนี่มันแสบมันคัน คนแพ้อากาศพร้อมนี่พี่น้อง แปลกบ่ เข้ามานี่เป็นไปทั่วเด้อพี่น้องเด้อ แพ้อากาศ เข้าบ้านนี่ก็ทำกับข้าวนะ จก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  แพ้อากาศเด้อพี่น้อง เฒ่ามาแพ้อากาศ เจอแดดนี่ โอ้ย ทั้งแสบทั้งคัน ผิวอะ จักว่าจั่งใด ผิวพรรณเฮา บอกบ่ถูก ผิวพรรณบอกไม่ถูกเลยอะ ผิวพรรณน่ะบอกบ่ถูกเลยพี่น้อง แพ้อากาศ มีแดดบ่เนาะ แดดเดี๋ยวหุบๆ หุบๆ มันจั่งใดเนาะ แดดนี่ก็ได้ แดดหุบๆ หุบๆ แต่ก็มี ต้องมี มื้อนี้มีแน่ๆ แต่เมื่อวานนี่ฝนครึ้มๆ จ้ะพี่น้อง คนเฮาพอมีอายุเนาะพี่น้องเนาะ ก้มๆ เงยๆ นี่ก็บ่ได้พี่น้อง ก้มเงยๆ นี่ก็เวียนหัวเด้ เออ แปลกบ่ เรียกคนสูงวัย <laughs> เริ่มจะมาแล้ว <laughs> แม่นบ่ สว แค่ สว เรียกคน สว <laughs> สูงวัย สว เริ่ม สว เรียกคน สว นะคะ คนสูงวัยนะคะ เออ แดดมาแล้ว มาแล้ว สบายใจแล้ว แดดมา วัย สว เขาว่า เขาคุยกันดีๆ เด้อ วัยหยัง วัย สว เขาว่า คนสูงวัย <laughs> แค่ก้มๆ เงยๆ เวียนหัวเด้อพี่น้อง เออ แปลกไหม มันแปลกไหม บ่แปลกดอก มันนี่ความดันต่ำ ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาเนาะ ว่ากันไป ว่ากันไป ว่ากันไปก็ว่ากันมา เสียเวลา แดดมาแล้ว ดีใจแล้ว แดดมาแล้วจ้า สบายใจแล้ว แดดมาแล้ว กลัวจะบ่มีแดด ผ้ามันจะอับ ทีนี้บ่ชอบเลยซักผ้าบ่มีแดด มันอับพี่น้อง อับ ตอนนี้เด้อ ในนี้นะ ทำสองอย่างเด้อพี่น้องเด้อ ทำทั้งยูทูบทั้งติ๊กต็อกพร้อมเด้อนี่ โอ้ย เพลินเลย ส่วนติ๊กต็อกก็ขายของเด้อ ไลฟ์ขายของจ้ะ นี่แม่ค้าออนไลน์ ส่วนยูทูบก็ยายณี ยายณีชนบทเด้อ <laughs> เอามันหลายๆ อย่างเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอามันหลายอย่างหลายแนวนะ สนุกดีพี่น้อง เพลินดี สนุกดี ไม่เหงาดีนะคะ เราก็ทำของเราไปเพลินๆ วันๆ ใช่ไหมคะ เราก็ทำของเราไปเพลินๆ วันๆ แก้เหงา บ่เหงาเด้อพี่น้อง สนุกเด้อ ม่วนเด้อ เจอเพื่อนๆ เนาะ มาคอมเมนต์กันแด่ ทำยูทูบแด่ ว่ากันไป โอ้ ยูทูบนี่ใช้เวลาพี่น้อง ใช้เวลาหลาย สร้างรายได้ใช้เวลาหลายอยู่เด้อ เวลายังบ่ครบเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เวลายังบ่ครบเลยเนี่ย ชั่วโมงโอเคผ่านแล้ว ไอ้บ่แม่น ชั่วโมงอะยังบ่ผ่าน แต่คนติดตามอะผ่านแล้ว โอ้ ใช้เวลามาก บ่เป็นหยัง สนุกสนุกไปเนาะ ทำเพลินๆ เดี๋ยวพักตักเนาะแป๊บนึง ทีนี้ก็นั่งไลฟ์ขายของ 2 ชั่วโมงเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ทำยูทูบพร้อม โอ้ย ม่วนขนาดพี่น้องเอ้ย อย่าบอกใคร ใครอย่าบอก เอามันคักๆ ตั๊ว ม่วน <laughs> มันสนุกก็จัดไปใช่ไหม อันไหนมีความสุขมันก็พี่น้อง อันใดเฮามีความสุขเฮาก็ทำไปเนาะพี่น้องเนาะ ไม่เดือดร้อนใคร แม่นบ่ อันใดมีความสุขเราก็ทำไป จัดไปนะคะ อันไหนที่เรามีความสุขเราก็จัดไปใช่ไหมคะ อันไหนเรามีความสุขก็จัดมันไป แม่นบ่พี่น้อง สิ่งไหนที่เฮามีความสุข เฮาทำก็ทำไป แม่นบ่ สิ่งไหนที่เรามีความสุขเราก็จัดไป จัดไป ใช่ไหมคะ สิ่งไหนที่เฮาทำได้ เฮามีความสุขก็ทำไปแม่นบ่ สิ่งไหนที่ว่าเราไม่มีความสุขเราอย่าไปทำมันแม่นบ่ แม่นบ่ นี่เว้าถูกบ่ <laughs> สบายสบาย ซักผ้ากันพี่น้อง ซักผ้าตากผ้าสักหน่อย แดดมาแล้ว เสียงน้ำอย่าง อันไหนที่เรามีความสุขเราก็จัดไปใช่ไหม น้ำหวาน หนีบไว้เพื่อมันมีลมพี่น้อง ลมมันปลิวปลิวปลิว เรียบร้อย มาเบิ่งบรรยากาศของเฮา นี่มีบักพร้าวกินด้วยนะ ฟักนี่ยังบ่ทันได้กินเลยนะ ปลูกไว้ นี่ มีบักพร้าวพร้อม ลุงเขาให้มาจากเชียงแสน เป็นต้นไม้งามเลยพี่น้อง เห็นบ่ มะละกอนี่จักว่าหลายต้นโพด เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าต้นไหนมันมีลูก ต้นไหนมันบ่มีลูก ปล่อยมันก่อน ต้นไหนมันแข็งแรง ต้นไหนมันไม่แข็งแรงใช่ไหมคะ เบิ่งเอา บรรยากาศมาแล้ว แดดมาแล้ว ดีใจแดดมาแล้ว เสียงนกเสียงหนูเห็นบ่ โอ้ย จักว่าเสียงหยังเนาะ เจ้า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 เนาะ กิ้วกิ้วกิ้ว เสียงดีแท้ๆ ได้ยินเสียงนกบ่ กิ้ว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  นี่นี่ก็ปลูกสวนปลูกหยังนี่นี่นี่แหละ ซื้อขี้ดินมาใส่ตัวพี่น้อง ขี้ดินผสมน่ะ ใส่ต้องห้าถุงเลยเด้นี่ ยังบ่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยนี่ ผักมันเดินโดนน้ำมันก็งามนะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ นี่ ผัดใบกะเพราเนาะ โอ้ สับหมูเขาเนาะ จุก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  โอ้ แซ่บ อย่าบอกใคร ใครอย่าบอก <laughs> เดินเดินเดินมานี่สักหน่อยสิ แดดมันมาทางนี้ แต่แดดมันยังบ่ทันมาเลยพี่น้อง ปิ๊ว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 อยู่ จักมันมาทางไหนแดดก็ได้ เดี๋ยวก่อน ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจนะคะ ว่าแดดจะมาจากไหน เอามาตรงนี้ละเฮา บ่ฮู้ว่าแดดมาทางไหน โอเคนะคะพี่น้องจ๋า ขอบคุณงามๆ กันทุกคนนะคะพี่น้อง ตอนเช้าย่างแล้ว เช้านี่สิย่างตั๊วพี่น้อง ออกกำลังกายว่าซั่น เฮ้ย วุ่นๆๆๆ อยู่ ออกกำลังกายเด้อ ตอนเช้าพี่น้องเอ้ย โอเคเลยค่ะ ขอบคุณงามๆ เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดียามเช้ากันทุกคนนะคะ มันก็บ่เช้านี่เนาะ 8 โมงกว่าแล้วเนาะ ขอขอบคุณงามๆ ทุกคนนะคะ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพกันเด้อ ฟ้าฝนเด้อ ช่วงเนี้ยบ่ได้เลย <laughs> ทีนี้ต้องกินยาตั๊ว ต้องกินยาดักไว้ แพ้อากาศ อากาศมันยังไงไม่รู้ โอเค ขอบคุณงามๆ กันทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ